What
Fire sale done.
อ่ะ
Prices are back to normal.
ไอสัตว์ <laughs> มันยิงเพื่อนนี่กูไม่กดใส่เต็มแม็กเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone 2.0 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมด The Boys นะ มัน Call of เข้า collab กับซีรีส์ของต่างประเทศเรื่อง The Boys อ่ะ เป็นแนวแบบฮีโร่แต่เถื่อน <laughs> ถ้าคุณผู้ชมเคยดูก็น่าจะรู้ว่ามันแบบมันปั่นสมองมากเกินไป แต่โอ้โห แนะนำว่าคนจิตอ่อนห้ามดู <laughs> แต่ถ้าคนชอบก็สนุกมากเรื่องจริง ผมดูเจาะตอนมันถึงไอ้นี่ละแบบเขาเรียกอะไรอะ ตอนล่าสุดละ รอมันออกตอนใหม่ๆมาอยู่ เนี่ยมี collab มี ไอตัวนี้ชื่อ Starlight ชื่อนั้นนั่งก็ชื่อ Starlight เหมือนกัน แต่ตัวอื่นน่าจะยังไม่มา ตัวอื่น ใช่ตัวอื่นยังไม่เข้าเหมือนกัน มีเขาบอกว่าจะมีมาเข้าอยู่3ตัวมั้ง Black Noir กับHomelander อีกตัวหนึ่ง มันมีใน Battle Pass ป่ะไม่มีไอ้ Battle Pass มันเป็นอันเดิมฮะอะไร ฮะ เรื่องหมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาเพิ่มมา <laughs> ตอนแรกไอ้ตรงช่องเนี้ยมันเป็นช่องว่างมาคุณผู้ชม มันเป็นช่องใหม่ด้วย อันนี้ที่อยู่กับใส่ปืนใหม่เขาไม่ใช่เลยเป็นลูกซองใหม่ MX Guardian Weapon Shotgun น่าจะเป็นซองกลและน่าจะโกงอีกหนึ่งอัน <laughs> เดี๋ยวมันจะมีพลังอะไรบ้าง หรือว่าแบบ เดี๋ยวก็ลองเชิญมารับชมกันได้เลย ไม่รู้ผมจะได้พลังแน่เหมือนกันนะ โอเคไป มันจะเปลี่ยนทุกกี่ตาหนึ่งตาหรือว่าอะไร ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่มันเพิ่งกลับมาเล่นจอย What the fuck
That again. Failed basic, check fire! Friendly fire, asshole!
มันก็ดีนะคุณผู้ชมถ้าแบบฝึกฮิปไฟแบบไม่มี
Stand by for
เนี่ยไม่มีเขาเรียกอะไรอะ aim assist อะมันจะช่วยให้แบบเวลาเรายิงจริง aim assist มันก็จะช่วยเราเพิ่มมากขึ้นไง เฮ้ย มันเล่นกันนี่เลยว่ะ Starlight แต่งหน้าแต่งตาเหมือนในนี่เลยซีรีส์เลย แต่เดี๋ยวเงียบเลย ปวดท้องอะไร
Resurgence. Survive and your Team can redeploy. Eliminate
ถ้าเดินกูเลือดจะเชื่อ
Mark a drop point for your squad.
ห่วง ไหนลงไหนดี ต้องผมต้องนั่งดีๆหน่อยละ
Marking contract.
โอเค
Enemy soldier incoming.
ผมก็ชอบเกมนี้มันมาสนุกดีนะแต่ไอ้นี่ไปหน่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน แลกไปหน่อย What the fuck โอ้ยโอ้ยเกือบตาย อะไรวะน่ะ <laughs> ตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมัน <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันแค้นอะไรวะน่ะ
To hunt down the rest of them.
ไอ้นี่มันกดวินิตเลยคิดว่าคุณผู้ชม ก็ไม่ชอบปืนใหม่เลยวะ เฮ้ยมีเป้าหมายด้วย ไม่ได้เล่นนานแล้วผม กันนานเข้ามาเล่นที
Hostile UAV in the area.
ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วขอโทษทีนะครับคุณผู้ชมพอดีว่าไปติดมาเกมหนึ่ง ติดจัดเลย คนไม่ได้หมดวะ
Enemy UAV overhead.
เฮ้ยไปตามล่าห้านี่ดีกว่า ห้าสติมพลัง
UAV in the area.
ไม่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 ทำไมมันขยับอ่ะ ต้องไปยิงมันเหรอ
Enemy UAV active. Hostile UAV in the area.
โดนกู What the fuck
All Ultra be advised, V enhanced operators in the area. Engage with caution.
ขยับเฉยเลยอ่ะ
Friendly UAV on station.
What
Got gas moving in.
Ultra One, all rogue soups have exited the AO. You're clear to proceed.
Super jump ได้พลัง super jump มาวะ
Ultra One, we're tracking a V enhanced operator near your location.
แดกแล้วได้อันเลย จะตายไหมวะ
Stay sharp.
Head to the safe zone now.
Enemy UAV overhead.
What
Ultra One, we're not seeing any rogue soups in the area.
the fuck
You're clear for now.
บ้านนี้มีคน
Friendly UAV online.
Kill confirmed. We've located the rest of them. You've got a loadout drop inbound. Marked remaining operators from that squad.
กูจะเก็บทั้งหมดไว้ที่กู
Hunt them down.
กูจะกลาย ร่างอยู่คนเดียว
Ultra One, tracking a rogue soup near your location. Engage at your discretion. Ultra One, operators.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Move it! Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Hostile UAV.
What?
Time's up. Contract failed.
ยา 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 แล้วมันรอดได้ไงไว้ตัวนั้นอ่ะ มันเป็นตัวใหม่
Target down. Marking the rest of them.
All Ultra
ผมเริ่มชินละ
is down. Solid work. Ultra One, the FBSA is tracking a rogue soup near your location. You need some heavy firepower to take them down. Actual to Ultra One.
ปีนขึ้นไป
Near your position. Prep for contact.
เกือบตาย
All Ultra, no unsanctioned soup activity detected at this time.
What the
The FBSA is tracking a rogue soup near your location.
What? ฮะ
Heavy firepower to take them down.
What the fuck? กูถามจริง
A deserter left your squad. Redeploy you faster to make up for it.
เจอฝรั่งอะไรไม่เจอที่กูเจอฮอมแลนเดอร์ตายดิรออะไรอ่ะ โอ้ยครับคุณผู้ชมเรามาเกมที่3กันละ ข้อแบบเกมเอ้ยข้ออะไรข้อพลังที่มันมีประโยชน์แบบไอโฮมแลนเดอร์เมื่อกี้เนี่ย เหลือจะเชื่อ อะไรแล้วทำไมไม่ปิดไมค์เนี่ยโอ้ my god
Soon.
เปิดอะไรมึงเปิดอะไร <laughs> กูปิดให้เองเลย
Enemy dropping into the AO.
What? อ้าวกูตาย Chris Assassin โอ้โหแล้วแม่งยืนอยู่2ตัว อ๋อเพื่อนมึงก็อยู่เพื่อนกูรอดเมื่อกี้กูก็ตาย Electric Charge Ready โอ้อยากไปใช้ให้ โดนคนมันแรงมากเลยนะเนี่ยผมไปดูมา
Near your position. Prep for contact.
Your squad mates back on station. Good work.
Heads up, Ultra One, BSA's identified unsanctioned supe activity in the area.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ไหนวะไอ้ตัวที่ยิงอยู่ไหนวะ What เอาเอาเอา
Your squad mate is redeploying. Well done.
All Ultra, no supe activity detected at this time.
เอาได้โดนได้ไง
Enemy UAV
What มันหายไปได้แล้วอ่ะ
Ultra One, all rogue supes have exited the AO. You're clear to proceed. Enemy UAV overhead. Ultra One, we're not seeing any rogue supes in the area. You're clear for now.
Where is he?
Heads up, Ultra. Intel's reporting unsanctioned supe activity in the area. Ultra One, V-enhanced operators are no longer in the area.
อันนี้ อ๋อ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  What
Enemies deployed.
<laughs> ยิงที่หัว โอ้ my god โอ้ what <laughs> โดนไป Hell
Enemy dropping into the AO.
Hostile mortar strike in the area.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Move to the safe zone.
เรื่องอะไรวะ สู้
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
เขาใส่ฝาเมื่อกี้นี้ก็ดีนะคุณผู้ชม เมื่อกี้เห็นมีคนลอยลงนะเนี่ยนู่น What?
Moving to my mark.
All Ultra, be advised, the enhanced operators in the area. Engage with caution.
What? Oh my, oh my. เอ้ว <laughs> เฮ้ยอย่าให้มันมายิงกูดิ มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอมึงคิดว่ามึงเนียนเหรอ
One, we're tracking a enhanced operator near your location. Stay sharp. Hostile UAV in the area. Enemy.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
มันจะนอนทำไมวะน่ะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้มันจะมีอะไรไหม เดี๋ยวมึงเจอซองไฟกู
Actual to Ultra One. Soup's active near your position. Prep for contact.
เมื่อกี้ไอ้ตรงเนี้ยยิงกูอุ้ย
Heads up, Ultra. The FBSA's identified unsanctioned activity in the area.
Enemy soldier incoming.
All Ultra, rogue soup is down. The FBSA is gonna like this.
เฮ้ยปืน <laughs> กูจะเปลี่ยนปืนนะ มึงช็อตแบบเนี้ยมันนานเกินไป แล้วปืนและถือปืนที่มันมีอยู่สองนัดอะแล้วแบบคือถ้ามันไม่โดนไปแล้วแล้วมึงโดนช็อตอยู่อย่างเงี้ยกูจะรอดยังไงอะ เวยเนย
Down. You're back on station. Get after it. Target down. Marking the rest of them.
อย่ามึงเจอ
Heads up, Ultra. Intel's reporting unsanctioned soup activity in the area.
Got gas moving in.
บอกกูมีคน
Be advised, you have teammates outside the safe zone. Hostile Dropping into the area. Watch the skies.
What the fuck
Ultra One, all rogue soups have exited the AO.
เสียงโคตร น่ากลัวเลยเสียงอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
You're clear to proceed.
นี่ไง ไอเวนใต้ล่างพวกกูเนี่ยแหละ
Hostile UAV in the area.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
มึงวิ่งออกไปดิ วิ่งออกไปดิ
That squad on your tac map.
<laughs>
Get hunting.
Ultra One, kill confirmed.
มึงจะวิ่งออกกันยังไง
Eliminated.
มึงทำอะไรกูไหวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ อ่าใครแม่นกว่านั่นแหละ
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Enemy UAV overhead.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
ยังได้พลังโฮมแลนเดอร์มั้งอ่ะ โอ้โห ชื่อ มันเหมือนในหนังเป๊ะเลย
Ultra One, we're not seeing any rogue soups in the area. You're clear for now.
Super Jump Ready อ่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god
About to end.
โอเมก้า ลูน
Make it count.
What
Fire sale is done.
อ่ะ
Prices are back to normal.
Enemy UAV active.
ไอสัตว์ <laughs> มันยิงเพื่อนนี่กูไม่กดใต้เต็มแม็กเลย <laughs> แล้วชื่อไม่ขึ้นจริงๆเลยกูก็นึกว่าคน โอ้ <laughs> ดังนะ แล้วยังโดนอีกนะไอเวน
Gas is closing in. Deployment.
ไอ้เหี้ยเสียงออกเสียงมันคากุ้ง
เฮ้ยตีมังกรกัน
แป๊บนึงขอออฟอยู่
โอ้แย่แล้วจบละไปละ
ไปไหน ผมมาอัดคลิปขอออฟอยู่ พี่เด พี่เดบางซ้าย
Resurgence has been deactivated.
ไม่ใช่แล้ว
This is the end game.
ลบกู โอ้ my god กูเกือบตาย
Ultra, be advised, enhanced operators in the area. Engage with caution.
ได้เกาะพอดีเลย ข้างนอกมันชุบว่ะ
Enemy dropping into the AO.
มันยังปืนชุบเพื่อนเนาะ รักเพื่อนจริงๆเออมึงแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้ขี้ แต่กูไม่รักพวกมึงหรอก เวน กูไปชุบมึงกูจะตายหรือเปล่า แค่นี้แหละ
Ultra One, we're tracking a V-enhanced operator near your location. Stay sharp. Ultra One, we're tracking a rogue supe near your location.
กูเห็นคนละ
Engage at your discretion.
แต่กูยังไม่ยิงมัน โอ้โอ้ โอ้
One of 25 remain.
กูไม่น่ามาจุบแม่งเลย
Learn from your loss. Failure is a wise teacher.
โอ้ยครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป แล้วก็ถ้าว่างก็ผมอาจจะไป stream อยู่ในโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งถ้าผมไป stream แล้วได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้ว